ดาแฟมิลี่นะคะวันนี้ FC มานะคะ
แอนมานี่ แอนเข้าไป
อ๋อ
แอนคนสวย
อ่ะอันนี้ก็เข้าไป
อ่าสวยมากเลยค่ะตอนนี้
เดี๋ยวค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ตอนนี้สวยมากเลย
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
Her name แอน
จะได้เห็นภาพสวย
My name is Anna
Her name
<laughs> อ่ะ
Her name ป้าอาชิ
Thailand YouTube and Family
Her name ป้าอาชิ
โอเค
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ป้า
อ่ะมองกล้อง
ป้าดาเออใช่
อ่ะมองกล้อง นะหนึ่งสอง โอเค ได้ละ
Thank you.
ป้าดาป้าไทยบ้าน
Welcome.
เสือจำได้จำได้ทุกคน เห็นหน้าจำได้ ลงรถมาร้องไห้
อืม
ขนลุก
ค่ะพี่พี่ชื่อพี่อะไรคะ
บรรจง
พี่บรรจง อ๋อ
อ๋อเหรอ
พี่คอมเมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ตลอด
ตายแล้วจะกอดก็กอดไม่ได้ดิ
อุ้ยขน ขนขี้ลุก
ได้คนคิงเลยคุณคุณ
คนคิงลุกค่ะ
บอกไม่เป็นไร
บรรจงโอ้ย
กอดเลย
คุณบรรจงคิดว่าเป็นผู้ชาย
อืมขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่ไม่ผู้หญิงค่ะที่ที่คอมเมนต์ตลอด
ขอบคุณพี่บรรจงนะคะ อืม
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ
อ่านอยู่พี่บรรจงอ่าน
ได้เจอจริงใจมากเลยเนาะ
คิดว่าเป็นผู้ชายนะ
แต่
เออ
โอ้ยขนลุก
อืม
คนลุกอีกแล้ว
อะไรนะ ภาษาอังกฤษเขาดีใจอ่ะ ดีใจ
Yeah, they, she really glad, she really happy to see
ไม่คือ คือขนลุก
โอ้ย
me and
คือสัมผัสได้อะ
เออ happy happy happy
to to see each other.
สัมผัสกับปู่ได้ขนลุกอะ
อืม
โอ้ยขนลุก โอ้ยขนหนาว
คนหนาว
ค่ะนั่นแหละ
คนจริง
หนาว
ปู่ปู่ท่านรับรู้แล้วว่ามาถึงแล้ว
โอ้ยขนหัวโอ้ยหนาว
จริงนะบางท่านเป็นเป็นอย่างนี้จริง
มันจะหนาวเย็นเยือกมาเลยนะถ้า
ๆ
เย็น
เออ
ปู่ท่านผ่านนะ
ค่ะ
โอ้ยดีใจปู่
อืม
ไม่ได้ว่าเลยหนาวขึ้นมา
จริง มันจะเป็นหนาวเย็นเยือกมาเลย
ตั้งใจขับรถมา
เออ
เอามาหอดหมู่บ้านนี่
มาจากประเทศอะไรคะ
สวีเดนเดนมาร์ก
มาจากสวีเดนเดนมาร์กเลยนะคะ
สวีเดน นะคะ อ่า สวีเดน
ตอนนี้อยู่ไทย
โอ้ฝนตกแล้วยาชี
ค่ะ มามาพักกี่เดือนคะ
เสียบอยฝนนะ
อ่าเดือนหน้ากับ
อืม
ค่ะ พอดีมาหน้าฝนเนาะก็จะไม่ร้อนเท่า
จ้ะ
ค่ะ
ไหร่
ที่สงสัย
เย็นสบายขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ที่มาเยือนที่ลานองค์ปู่
เที่ยวให้สบายเลยนะคะ ข้างบนก็ขึ้นไปเดินชมได้วันนี้บรรยากาศดีค่ะ
อืม ค่ะพวกเราก็ดีใจเหมือนกันค่ะได้ต้อนรับนะแต่ว่าเมื่อกี้ถางหญ้าอยู่
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะเคยเห็นแต่
มันติด มันติดมือกันเลยไม่ได้
ในคอมเมนต์ เคยเห็นแต่ในคอมเมนต์คุณ
รีสอร์ท
อ๋อบ้านยูทูบเบอร์ฝั่งนี้ใช่ไหม
บรรจงบรรจงก็คิดว่าเป็น
ไม่อันนี้ของบ้านป้าอ้วนค่ะ YouTube ตรงนู้นค่ะ
ผู้ชาย
อ๋อที่ว่าทำ
ค่ะ เข้าไปข้างในอีกนิดนึง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เสี่ยบอยพาไป
จ้า
ค่ะบรรยากาศเย็นสบายเลยวันนี้
อืม
เที่ยว เดินดูได้
ลุงไม่อยู่
บ่ได้เจอลุงพลเลย
อืม
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมตัดรูปต่อใส่ให้ก็ได้เนาะแต่ถ้ารูปลุงพลไม่ใส่ก็ดี
ก็ฝากฝาก
แปะเนาะ
แปะใส่
ไม่เห็นลุงองค์ปู่ก็ บารมีลุงพลเหมือนกันนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังเสียดายไม่เจอลุงพลต้องมาใหม่
ไปถ่ายรูปตรงดอกคูณสายลุงอะสวยมาก
ถ้าเป็นคนพรุ่งนี้ก็
นั่นไง ดอกคูณสายลุงทางเข้าน่ะ
ก็จะมาตอนเย็น
สวยมากเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้หนูต้องรีบกลับ
พาขึ้นไปถ่ายหน่อย
เห็นไหมบ่
อืม
ฮะ
เห็นไหม
วันนี้พี่บรรจงกลับเลยใช่ไหมคะ
เอาดอกคูณสายลุงมองทางเข้าน่ะ
จ้ะ
มาถึงเมื่อวานตอนเย็น
ถ่ายหรือบ่
ว่าจะแวะมาอยู่ตอนเย็นว่าจะ
สวยมาก
ค่ะ
แวะมามาเล่น เอาไว้มาตั้งใจมาดีกว่า เพราะว่ามาเมื่อวานกลัวแบบ
ค่ะ
ร้องร้องไห้อีกไงมาร้องครั้งเดียว
อ่า
ค่ะ
พรุ่งนี้เพิ่นอยู่แล้วเพิ่นก็มาตอนเย็น เสร็จแล้วก็มา
ฝากฝากสวัสดีเพิ่น
เสร็จแล้วก็
เฮ้ย
รู้อยู่หรอก
อันนั้นท้ายท้าย
ป้าท้ายบ้าน มีแต่
ขอบคุณค่ะ
มีแต่
น่ารักมาก
เรียกอะไร เรียกอะไรที่อยู่ด้วยมีแต่
ยูทูบเบอร์
ไม่ที่แบบรักมากไงที่อยู่กับลุงพลนอกนั้นไปหมดละ
อืม พี่บรรจงบอกว่าใครที่อยู่ตอนนี้คือเป็นคนที่รักมาก รักทุกคนที่อยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ไปหมดแล้ว มาลุงพล
มาดิโอ้ย
แต่บ้านบอกว่ามาถ่ายที่หลังตัด
มาทีละกันกว่า
ขวาน
I will show you everybody.
โอ้ย
I will show you. บอกบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวฉันจะให้คุณดูว่ารูปเราอยู่ใน
เออ
YouTube เปิดทุกคน
อันน่ะ
I will show you.
อยู่ทุกช่อง
อยู่ทุกช่อง
อยู่ทุกช่องเห็นเลย
เอ้า
มาถึงนาลุงแล้วอ้าว
สาวน้อยวิ่งมาแล้ว
มาแล้ว มาลูกมา มาหวัดดีแม่ FC หน่อยลูก
มาแล้วโอ้มาเนี่ยมาทางพี่มาทางพี่เด้อยังมาทางนี้เด้อลูก
ระวังลื่นระวังลื่น
ลื่นนะลูกลื่นลื่น ครับปูนก็เล็ก
มาแล้วสาวน้อย
อันนี้ร้านใคร
ลูกแอดมินเปรี้ยวหวัดดีแม่ FC ได้ยังลูก
อ๋อลูก ลูก
มาหวัดดีแม่ FC หน่อยลูก
แอดมินเปรี้ยว
แอดมินแอดมินเปรี้ยว
ที่ ที่
มินน้อย
ที่อยู่ที่ข้อที่ลุงพลอุ้มเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมคนนี้ไหม
จ้า
ค่ะ
แล้วกกอกใครอยู่ใครอยู่
แอดมินแอน แอนก็มามานี่ สี่วันกับสามวัน
ตัวจริงมันจะคนดูดีกว่าในไอ้นั่น ไม่ไม่อ้วน
อันนี้เขาอยู่ที่ประจำไปโรงเรียน
ขอบคุณค่ะ
ไม่อ้วนดูดีกว่าในใน
วันนี้ไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน
YouTube
ใน YouTube
แล้วค่ะ
ทุกคนมามาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ อ่ายูทูบเบอร์ทุกคนสวยกว่าในในรูป
โอ้
นั่น
ใน YouTube
ขอบคุณค่ะให้กำลังใจอีกแล้ว
ข้าวเที่ยงไม่ต้องกินแล้วพวกเรา
สวยจริงย่าที่ยิ่งไม่แก่เลย
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าไทยบ้านก็สวยดูสิ
อืม
ขอบคุณค่ะป้าดา
ค่ะ
ตัวจริงไม่แก่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คนขยัน
เสียบอยในแห่ง ไอ้ ที่มานั่นบรูทางคิดแต่โอ้ยถามไผ
เออ
เอ่อเห็นเสียบอย เอ่อเห็นเพิ่นใน YouTube
แล้วก็ติดต่อมา Facebook
อืมจำแล้วก็ไปแอดเพิ่นเป็นหมู่ในเฟซแล้วเป็นหมู่กันก็เลยทักเพิ่นพอทักปั๊บเพิ่นตอบปุ๊บ
ค่ะ
อืม
พี่สิไปหน้าลุงพลไปจังใดเพิ่นก็ตอบเพิ่นก็แนะนำก็เลย หูจักกันเมื่อวานป้านหูจักกันมาสิบปีละ
ค่ะ
ทักปุ๊บเด้งปั๊บเลยใช่ไหม
แม่น
ว้าเจ้าคือรักไวแท้
ทักมาสามทุ่ม
อ๋อ
สามทุ่มปุ๊บก็บอกคนนั่นแหละ
ค่ะ
หาโมงแรงเนาะเจอผม
แม่น
หาโมงแรง
บ่ได้ตั้งใจจะมาว่าทีหลังข้อยอยากไปไหว้ อันนี้เด้เพิ่น
พ่อปู่
องค์ปู่แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าองค์ปู่
อืม ค่ะ
I talk you so long time I want to come here อืม Now we we no plan to come here บ่มี plan ว่าจะมา เมื่อคืนนอนอยู่อุบลเนาะแล้วก็โอ้ที่รักป้าพาไปไปเนี่ยเสื้อผ้ามาตัวเดียวเมื่อวานใส่เส้นบ่ใส่เกงขาสั้นเ
อืม
เออกี่ก็จะ
พราะว่า เพราะว่าว่าสิบ่ได้ตั้งใจว่าบ่ได้ว่าจะมา
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจอยู่ว่าจะบ่เจอลุงพลในความรู้สึกน่ะคิดว่าจังได๋ก็บ่เจอ
อืม
เอ่อ ความรู้สึกน่ะบอกอยู่แต่อยากมาไหว้องค์ปู่ก็บ่เป็นหยังบ่เจอก็ก็ฮักคือเก่า ฮักคือเก่าเด้อลุงพลป้าแตน เสียดายบ่ได้ตัวจริงป้าแตนคือสิงามตัวจริงลุงพลก็คือสิหล่อเนาะ
ถึงลุงป้าแล้ว คือเก่านะ
เพราะว่าเบิ่งยูทูบเบอร์ตัวจริงมีแต่ผู้งามๆเสือก็บ่เฒ่าเสือแฮ่งเด็กน้อย
ยิ่งอยู่ยิ่งเข้าทารก
ฮะ
ไป เอาไปวนรถแล้วกลับ
ไม่ยังผมตัดเอาละคลิป
กลับเลยเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะค
จ้ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ะ
กลับ
ขอ
ขอบคุณ
แล้วนะ
ให้โชค
ค่
ทุกคน
ดีเด้
ะ
จ้ะ
ขอ
อ
จ้ะจ้าสวัสดี
สุขภาพร่างกายแข็ง
ค่ะ
นะคะ
แรงนะคะ
มากอดทุกคนหน่อย
นะคะคุณก็บอกลา
โอ้มาเจอตัวจริงแล้ว
ค่ะ
อ่ากอดทุกคนนะเมื่อกี้
บอกลาใช่ไหม
อันไปลุยหญ้ามาเด้อ
เรากอดแล้วเมื่อกี้เรากอดแล้ว
น้องแอนกอด
ค่ะ ไปลุยหญ้ามา
จ้าอ่ากอดป้าดา
แล้ว ป้าดา
อ่า
ป้าไทยบ้าน
ไปแต่บ้านก่อนเลย
อืม กอดที่อบอุ่นก่อนเดินทางกลับ
เห็นไหม เห็นไหมล่ะอบอุ่นอบอุ่น ไปไหนล่ะกล้อง
คลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
ไม่ลงไปทางไหน
เคยเห็นแต่ซื้อเหรอ
อ้อมกอด
ไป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 
ค่ะ
อ่า
คิดว่าเป็นผู้ชายคุณบรรจงบรรจงอ่ะ
You want to hug everybody? Huh? You want to hug like me?
เพิ่นไป ทุกซ่องใช่ไหม
ค่ะ นั่นแหละไปทุก ช่องคิดว่าเป็นเป็นผู้ชาย
I know I don't know
I never
เพิ่นไปสติก เกอร์ทุกซ่อง
see them for real. Today I see them for real.
ค่ะ
บอกไม่เคยเห็นตัวจริงวันนี้ฉันเห็นตัวจริงฉันปลื้มใจฉันดีใจมาก ไปตีค้องไปที่ละ
ค่ะไปตีค้องค่ะ ตีค้องร้องโชค
อัมเบระ ไปแล้วนะคล้องแล้วเราก็
ค่ะ
อ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ดีใจนะคะ FC มานะคะ บางทีเห็นแต่อยู่ในคอมเมนต์เนาะแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้เจอตัวจริงนะคะ แต่ FC ก็ทยอยมาให้ได้รู้จักนะคะตัวจริงนะคะ
ไปในบ้านจะปิดอันนี้ยัง
เสียงจริงนะคะ
ของแท้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อยู่นี่
เหรอ
เห็นละโงกบ่
คอยใส่หลังบ้านคอยอยู่
ดูนะ ตีเบาๆนะคะ แต่ดังกระหึ่มมากเลยนะคะ สาธุ สาธ
อุ้ยคือดัง
ุ
มวนแท้
ค่ะ ดังนุ่มนวลมากเลย ดังกระหึ่มก้องกังวาน
มาสู่กับ
ขนาดเบาๆนะไม่ไม่ไม่ได้ออกแรงเยอะนะ อ่ะ
โอ้
เนาะขนาดไม่ออกแรงเยอะนะเบาๆนะ
เออ
แต่ว่าเสียงดังเพราะมากดังกระหึ่มก้องกังวานไปไกล สาธุสาธุพรใดที่ขอก็ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะ ขอบารมีองค์ปู่จงปกปักรักษาคุ้มครอง FC ทุกท่านที่มากราบไหว้ขอพรนะคะ ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเถิดสาธุสาธุค่ะ